เฮ้ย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  เนี่ยแกเต้นดีขนาดนี้เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาไปเที่ยวพร้อมไหมแต่ชุดแกไม่ได้ว่ะชุดแกเหมือนอายุประมาณห้าสิบกว่า
จริงปะ อย่ามานี่ชุดเขาน่ารักขนาดนี้ยังมาบอกเขา
ตอนเข้าจะบอกเลยว่ากาดดุมากตอนเข้าเขาตรวจเลยถ้าบอกว่าหน้าแกไม่ตรงกับประชาชนนะแล้วก็
อุ้ย ไม่เขาเขาเพิ่ง เขาเพิ่งสิบเก้าเองนะ
อุ้ยอีกสิบเก้าปีลงแซยิดนะสิอุ้ยคุณผู้ชมมาแล้วสวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการกัดมันบันเทิงพบิกับนี่เลยพิธีกรของเราโดยเฟดอลเช่พิธีกรสายแฟร์และสายเรนเฮ้ย
วัดบันเท ง โอ้ย และก็พิธีกรสุดน่ารักสายแอปแป๊บน้องคาคีโนะค่ะ
แอปเบลไม่มีบรรยะบรรยังอะไรไม่เคยหยุดหย่อนเลยจะบอกเลยว่าวันนี้นะนี่เลยช่วงสนับสนุนของเรานี่เลยมาจากนี่เลยจากแบรนด์บริษัทปะนัชดาอินเตอร์
โอ้ย
รับผลิต โอ อี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าเป็นคอลลาเจนได้ทุกอย่าง everything เลยใค่รสนใจจะผลิตหรือว่าจะเอาไปจัดจำหน่ายบอกเลยของก็ดังที่เขาทำให้คุณไผ่
ใช ขอบอกเลยกาแฟเขาดีจริงกาแฟเพื่อสุขภาพเลย
นี่คือ เอฟซี และคือตัวจริงที่ลองทดลองมาแล้วนี่บอกเลยแต่วันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวที่บอกเนาะ
อ่า
ก่อนที่จะไปชมจะบอกว่าวันนี้นะคนที่แบบเป็นตำนานนางงามมาเยือนที่รายการของเราแล้วในช่วงแรกของเรานี่เลยพบกับนี่เลยดรเมริสาหรือคุณเชอรี่ Miss Thailand World สองพันหก
อ่า
บอกเลยตัวนี้จับตัวยากมากเพราะกว่าจะได้คิวมา และกิจการใหม่ของเขาอยากจะมาเล่าว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมาเข้าร่วมเดี๋ยวรอติดตามชมเลยในช่วงแรกของเราและช่วงที่สองนี่เลยน้องหน้าตาดีมากหน้าตาน่ารักมาก
น้องนภัส
ผมหยิกเหมือนแกตอนเด็กๆเลยเหมือนเงาะ
ใช่เหรอ ไม่ใช
เขาไม่เหมือน่เงาะแกนะเหมือนเงาะ น้องเลยนะ
น้องนภัส
อ่าในช่วงสตาร์คิดบอกเลยว่า
นี่ขวัญใจฉันเลยน่ารักมากแล้วน้องเล่น
เสียงใสๆอ่าไม่ธรรมดานะจ๊ะและช่วงสุดท้ายของเรานี่เลยนะบริษัทปนัชดาอินเตอร์ที่รับผลิต
เล่นเพลงเปิดหมวกทุกสัปดาห์ด้วยนะอืม
โอ อี เอ็ม ว่าจะเป็นสินค้ากาแฟคอลลาเจนทุกอย่าง everything เลยเครื่องสำอางและอาหารเสริมอ่ะแต่ตอนนี้ฉันจะพาอย่างที่แกบอกแกไปแกพร้อมไหมใช่ไหมจะไปเต้นพร้อมยัง
ได้เลยถึงถึงถึง
พร้อมยัง วันนี้เราจะพาที่ร้านไหนตามไปดูเลยจ้า ตามไปดูเลยต้องเต้นมันๆนะร้านเนี้ยแกจะมาธรรมดาไม่ได้นะ
ตามไปดูเลยจ้า เออได้เลย
จะบอกว่ามันมันมากเลย แกเคยไปแม่ทองหล่อ
อุ้ยแม่
แกเคยไปแค่หล่อทองละสิ
อืม
คนอย่างแกใช่ไหมเป็นคนแบบธรรมะธรรมโม
แต่ทำไมแต่ทำไมเมื่อกี้บอกว่าชวนไปแล้วไม่ได้เข้าอ่ะ
ก็ฉันบอกแล้วแกแต่งตัวไม่ตรงธีมรปภเขากัดตัวไว้ นี่ถ้าเกิดใครอยากไปแบบนี้นะที่ร้าน
อุ้ย
House บี เค เค ทองหล่อเนอะบอกเลยว่าอาหารอร่อยมาก คนมาเที่ยวหน้าตาดีมาก
อืม
และที่สำคัญนักร้องวงดนตรีนี่คือเปลี่ยนแปลงตลอดนะ บอกว่าเปลี่ยนสีแล้วดีเจคือมันมาก ใครอยากไปแนะนำเลยจัดที่
อ่า
House Bangkok นั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะ จัดไปเลย
อ่ะ จัดไปเลยอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกำลังจะไปพบกับพี่เชอรี่แล้วสักครู่เดียวในรายการกับพี่สักครู่เดียวอยากเจอแล้วสวย